สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมานะครับ หายไป2 วัน ก็ วันเดียวมั้ง จำไม่ได้ละโอเค วันนี้จะมาคุยเรื่องกรอบประตูหน้าต่างนะครับ ก็มีกระทู้ใน Facebook มีคนโพสต์ใน Facebook คนรู้จักกันคุณวิชัย แกก็ถามว่าเอ๊ะทำไม กรอบประตูหน้าต่างบ้านเรามันถึงรั่วถึงซึมเยอะเหลือเกิน ก็มีตัวอย่างของงานเมืองนอกอะไรให้ดูนะครับ คราวนี้ ผมว่าประเด็นหลักมันอยู่ที่กรอบประตูหน้าต่างบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนจากไม้เนี่ยมาเป็นอลูมิเนียมได้สักพักแล้วนะครับ เพราะว่าไม้เริ่มหายาก แล้วก็คุณภาพไม้ถึงจะหาได้ก็เป็นได้คุณภาพไม้ที่ไม่ค่อยดี มีการยืดหดค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นว่า พอเราเปลี่ยนผ่านจากงานวงกบไม้นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีโบราณนะครับแต่จริงๆแล้วถามว่าเทคโนโลยีโบราณนั้นเนี่ยมันทำงานดีไหมนี่มันดีมากนะครับ แต่เผอิญเราไม่สามารถเปลี่ยนถ่าย ความรู้องค์ความรู้ของความเป็นช่างของเทคโนโลยีเก่าเนี่ยให้มาเป็นเทคโนโลยีใหม่ได้ แล้วก็มีเรื่องของความช่วยนะครับของทั้งผู้รับเหมาแล้วก็ช่างที่เห็นกับประโยชน์ ก็มีการลด คุณภาพแล้วก็รูปแบบของ วงกบประตูหน้าต่างจากอลูมิเนียมแทนที่จะคิดถึงธรรมชาติของน้ำนะครับ ก็ไปพึ่งพาอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นความคิดที่แปลกประหลาดหลายๆอย่างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากประตูหน้าต่างธรรมดาก่อนแล้วกัน ในสมัยก่อนเนี่ยหลายท่านอาจจะ สำหรับคนที่ไม่ได้สถาปนิกอาจจะดูภาพนี้ยากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวงกบนะครับ คราวนี้เราก็จะมีบานกรอบ ประตูหน้าต่าง เราก็จะมีเขาเรียกว่าบางใบนะครับ อันนี้ขออนุญาตตัด นะครับ นี่คือกระจก หลายคนบอกว่าฟังไม่ค่อยได้ยินตอนผมเขียนกระดานเพลินกำลังซื้อไมโครโฟนยังไม่มาเลย นะครับเดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวจะเอามาใช้ องค์ประกอบ ที่สำคัญ ที่ทำให้ ประตูหน้าต่างสมัยก่อนเนี่ย ทำงานได้ดีนะครับอันนี้คือผนัง อันนี้คือผนัง เอาหน้าต่างก่อนง่ายๆนะครับ ก็ จะสังเกตว่ารูปร่างหน้าตาของประตูหน้าต่างเนี่ยจะเห็นก็เรียกบางใบ อย่างนี้ไหมฮะ มันมีแนวของการเซาะร่อง นะครับเข้าไป ตรงจุดนี้ นะครับถ้าเขียนขยายโตๆ ก็หมายถึงว่าไม้เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้คือตัวที่ติดเขาเรียกวงกบจะอยู่ติดอยู่กับผนัง เนี่ยมันจะบังใบนี้หมายความว่าไงเมื่อฝนสาดเข้ามา น้ำที่ไหลเข้ามาตามนี้ นะครับตามร่องเนี่ยมันก็จะถูก ไอ้ตัวบางใบเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆเขื่อนกั้นน้ำไม่ให้น้ำมันทะลักเข้ามานะครับสาเหตุที่มันต้องมีอย่างนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นบาน เปิดได้ ดังนั้น มันจะต้องมีรู คือสองชิ้นส่วนมันต้องแยกจากกันใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่มันจะต้องเป็นวัสดุสองชิ้นที่แยกกันก็จะมี ช่องว่างระหว่างวัสดุสองอันแต่คราวนี้เราจะป้องกันไม่ให้น้ำผ่านช่องว่างนั้นได้ไงหลักการ เทคโนโลยีปกติก็คือเราจะทำบางใบซึ่งมันจะเกิดบางใบเนี้ยรอบหน้าต่าง สำหรับประตูอาจจะมีแค่3ด้านนะครับแต่ว่าสำหรับหน้าต่างก็จะมี4ด้าน คนที่เป็นสถาปนิกดูภาพแค่นี้เขาเข้าใจหมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่สถาปนิกอาจจะดูยากนิดนึง ไม่เป็นไรค่อยๆติดตามไปจะพยายามอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้ว ส่วนบานกรอบหรือกรอบบาน ซึ่งมันจะมีลูกฟักตัวนี้เป็นกระจกใช่ไหมฮะนี่เป็นกระจก คราวนี้คำถามคือกระจกมันจะต้องติดเข้าไปอยู่ในไม้ผมขยายตัวนี้นะครับ จริงๆหน้าตามันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือเราใส่กระจกเข้าไปตรงกลาง เสร็จแล้วก็จะมีคิ้ว นะครับยิงด้วยตะปูอะไรก็แล้วแต่ เข้าไปในไม้นี้นี่คือกระจก เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มีบางใบเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคีบทำให้กระจกนี้ไม่หลุดออกนะครับตัวนี้ก็เป็นคิ้ว นะฮะก็จะเป็นไม้คิ้วไม้หมด คราวนี้วิทยาการตรงนี้ ผมยังไม่พูดถึงเรื่องร่องกันน้ำหยดอะไรบ้าบอคอแตกนะครับซึ่งยังมีเยอะนะครับจะมีเรื่องของ การออกแบบตรงนี้จริงๆวงกบสมัยก่อนมันยังเป็นหน้าตานี้ ถามว่านี่มีประโยชน์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันถ้าวันหลัง เราคงมานำเสนอเรื่องนี้นะครับซึ่ง ชิ้นส่วนเหล่านี้มันเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้เป็นชิ้นส่วนเกิน คือหลายคนคิดว่ามันเป็นองค์ประกอบเกินคือพวกบัวทั้งหลายเนี่ย คนไปคิดว่ามันเป็นแค่ส่วนตกแต่งจริงๆแล้วมันทำหน้าที่หลายอย่างนะครับซึ่ง คนยังไม่เข้าใจเยอะนะครับโอเคเรากลับมา อันนี้เป็นเทคโนโลยีโบราณนะครับก็หมายความว่าน้ำที่มันไหลออกมาน้ำฝนที่ปะทะกระจก ถ้ามันซึมนะครับมันก็จะเข้านี้ไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนมีเขื่อนอยู่ข้างหลัง นะครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเขื่อนนั่นเอง เขื่อนกั้นน้ำ นะครับ ซึ่งพอกลายเป็นอลูมิเนียมหลักการจริงๆการป้องกันก็เหมือนกัน มันเพียงแต่เปลี่ยน หน้าตารูปแบบเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ เราอาจจะเคยเห็น กรอบอลูมิเนียมหน้าตาประมาณนี้ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนกรอบอลูมิเนียมนานมากแล้วนะครับ เสร็จแล้วมีกระจกมาใส่นะครับเขาก็จะมีตัวรองไม่ให้กระจกกระแทกกับอลูมิเนียมแล้วแตกนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวตบ เป็นอลูมิเนียมชิ้นหนึ่งทำหน้าที่เป็นคิ้วนะครับเหมือนไม้เลยจะเห็นว่าหน้าตาเหมือนไม้เลยเพียงแต่ว่ามันกลวงๆนะครับมันไม่ตันๆแบบไม้ แต่หลักการเหมือนกันก็คือตรงนี้ทำหน้าที่เป็นเขื่อนกั้นน้ำ ก็คือคิ้วตรงนี้แต่คราวนี้มันมีความนิยม จากผู้รับเหมาเยอะเลยที่ไม่อยากใช้ระบบนี้เพราะว่าระบบนี้ ถึงแม้จะติดตั้งกระจกง่ายนะครับแต่ว่าชิ้นส่วนจะเยอะนะครับจะมีชิ้นนี้ต้องมานั่งไขตรงนี้ ลงไม่พอดีอะไรวุ่นวายหมดนะครับเขาก็เลยวิวัฒนาการ ไปทางด้านเลวนะครับโดยการ ฝรั่งเขาเรียกว่าวงกบแบบ Windows Display ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับ Windows Display คืออะไร Windows Display ก็คือกระจกตามหน้าร้านในห้าง ภายในจริงๆชื่อมันบอกอยู่แล้วมันเป็น Windows Display ที่ใช้กับห้างภายใน ข้อดีของไอ้วงกบแบบนี้ก็คือชิ้นส่วนไม่เยอะครับมันมีชิ้นเดียว หน้าตาจะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยมีชิ้นเนี้ยหน้าตานี้หน้าตาเดียวแล้วก็ทำขึ้นรูปกรอบเสร็จเรียบร้อยพอเราทำกระจกหรือทำ เรียกอะไรนะทำบานติดตาย เราก็มีกรอบหน้าตานี้มันทำหน้าที่ยังไงครับก็คือ กระจกดีตรงกลาง นะครับแล้วเขาก็จะมี สมัยก่อนจะมียาง นะมาเขาเรียกอะไรมาสอด กันไม่ให้น้ำมันเข้ารูตรงนี้นะครับอันนี้ข้างใน นี่ข้างนอก พอน้ำฝนปะทะใช่ไหมครับน้ำก็เข้าไม่ได้เพราะเจอยางซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มักง่ายเข้าไปอีกก็คือเลิกใช้ยางละเอาซิลิโคนยิง นะครับ เดี๋ยวเรื่องซิลิโคนนี้ยาวนิดหนึ่ง คงไม่คุยกันทีคือทำหน้าที่ซิลิโคน เป็น sealant นะครับเขาเรียกว่า sealant ก็คือยิงไป อันไหนรั่วก็ยิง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 เขาเรียกวัสดุ อเนกประสงค์แบบมักง่ายนะครับก็จะเอาซิลิโคนยิงตรงนี้แทน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรซิลิโคนมีทั้งคุณภาพดีและคุณภาพเลวคุณภาพดีหน่อยก็อาจจะอยู่ได้สัก10 ปี เลวหน่อยก็2 ปี 3 ปีก็ไปละ พอซิลิโคนหมดอายุเกิดอะไรขึ้นครับน้ำก็เริ่มซึมเข้ามา มันก็จะขังอยู่ในร่องนี้ ขังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้า นะครับ ตัวนี้ที่หนักกว่านั้นก็คืออันนี้คือลูกตัดด้าน ตามตั้งนะครับถ้าเป็นลูกตัดทางด้านยาวเนี่ย การติดตั้งของไอ้ตัวนี้ก็จะติดแบบนี้ครับมองเห็นนะครับ เหมือนที่เรียนนะครับหน้าตัดจะหน้าตาเดียวกันเลยเขียนไม่ค่อยถูกเลย กระจกที่ด้านข้างมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ ถามว่ากระจกมันจะไม่ทิ่มลงแบบอันนี้ใช่ไหมใช่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะลอยๆอยู่ แล้วก็ถ้าสมัยก่อนจะมียางมาอุด ถามว่าทำไมอาการเป็นอย่างนี้เพราะว่าระบบการติดตั้งกระจกของ Windows Display เขาทำไงครับ เขาก็ทำกรอบขึ้นมาหน้าตาแบบนี้สี่ด้านใช่ไหมครับ คราวนี้กระจกเนี่ยมันจะใส่เข้าไปได้ไงในเมื่อมันไม่มีคิ้ว มันถอดคิ้วไม่ได้มันจะเป็นกรอบตายตัวสี่ด้านเป็นร่อง สิ่งที่เขาทำก็คือเขาต้องตัดกระจกให้ เล็กกว่าช่องกระจก สมมติว่าช่องกระจกอย่างนี้ไม่หล่นเนี่ย หรือว่าช่องกระจกช่องหน้าต่างเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เริ่มต้นโดยการ ติดกรอบรอบแบบ นี่กรอบหน้าต่างนี้เอาไว้รอบตรงนี้ก็เป็นรู เป็นช่องว่างใช่ไหมครับ มองเห็นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นช่องว่างอันนี้เป็นกรอบ คราวนี้เราจะกระจกใส่เข้าไปในกรอบนี้ได้ไง ถ้าเราตัดกระจกเข้ากับขอบตัวนี้เข้ามากระจกก็ใส่ไม่ได้ถูกไหมครับ หลักการเขาทำง่ายมากครับเขาจะตัดกระจกให้เล็กกว่าช่องนี้นิดหนึ่ง นะครับให้เล็กกว่าช่องนี้นิดหนึ่ง เสร็จแล้วแต่ว่าจะยาว มากกว่าช่องนี้ นี่คือ y ใช่ไหมy นี่คือ x กระจกมันจะเล็กกว่า x นิดหนึ่งแต่ว่ากระจกจะยาวกว่าช่อง สุทธินิดหนึ่ง วิธีใส่กระจกก็คือเขาจะเอาหัวกระจกเนี่ยเสียบขึ้นไปข้างบนก่อน ถ้าเขียนวงกบตัวนี้ไม่ล้นกระดานเนาะ เขาก็จะกระจกเนี่ยเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปอย่างนี้มันเข้าได้เพราะว่า x มันเล็กกว่าช่องถูกไหม นึกภาพนะนึกภาพออกนะ x มันเล็กกว่าช่อง มันก็จะเสียบหัวกระจกขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บใช่ไหมมันก็เข้าอยู่ในระนาบที่ดีแล้วมันก็วางลง ก็หมายความว่าตอนแรกมันจะชนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ชนหัวข้างบน พอมันวางลงแล้วก็อาจจะมีโฟมรับตรงนี้เพื่อไม่ให้กระจกแตก กระจกนี้ก็จะไหลลงมาประมาณนี้ จะหล่นลงมาอย่างนี้ นะครับ ด้านข้างก็เลยต้องเล็กกว่าวงกบนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เลวร้ายของระบบ Windows Display ก็คือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจริงอย่างที่เรียนฝรั่งออกแบบ Windows Display ไว้ใช้ภายใน ติดตั้งง่ายติดตั้งเร็วติดตั้งกระจกง่าย แต่มันไม่ได้ไว้สำหรับใช้ภายนอกเพราะว่าใช้ภายนอกมันต้องการเขื่อนอย่างที่เล่าให้ฟัง แต่ว่าติดตั้งง่ายซึ่งเรา ผู้รับเหมาไทยก็เอามาใช้เพราะว่ามักง่ายง่ายดีเก็บ section เดียวใช้ได้ตลอด ชั่วกาลอวสานนะครับติดตั้งกระจกก็ใช้นี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ สมัยก่อนยางก็หมดอายุเร็วเหมือนกันประมาณ 3-4 ปีก็หมดอายุพอเสื่อมปั๊บน้ำก็เข้า เสื่อมปั๊บน้ำก็เข้าเข้าได้ทุกทิศทางนะครับลมพัดน้ำก็เข้า ลมพัดน้ำก็เข้านะครับ คือเข้าได้หมดเข้าได้หมดเมื่อไหร่ก็ตามถ้า ถ้าวัสดุหมดอายุซึ่งมันหมดอายุอยู่แล้วเราก็รู้กันอยู่ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องลอกซิลิโคนหรือลอกยางทิ้งแล้วก็ใส่ยางใหม่ เพิ่งไปให้ช่างซ่อมบ้านเพื่อนก็ไปเจอยางเนี่ยหมดอายุหมดเลยแล้ว กระจกเขาเป็นกระจกสูงแบบ2ชั้นเนี่ยเป็น double volume อ่ะโอ้โห สนุกสนานนะครับเป็น ต้องเรียนอย่างนี้ครับการก่อสร้างเมืองไทยเรามีความเชื่อของการป้องกันน้ำแบบเขาเรียกเคมี คือหลักการคือเคมีใช้ซิลิโคนใช้ยางนี่มันคือหลักการป้องกันน้ำแบบเคมี แต่เราละเลยการป้องกันน้ำหลายเรื่องทั้งหลังคาทั้งงานประตูหน้าต่างงานฟาสาดนะครับเราไปเชื่อเคมีมากจนทั้งละเลย การป้องกันน้ำแบบ เขาเรียกกลไกกายภาพนะครับ physical นะครับ เป็นระบบกลไกนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นระบบกลไก ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ทำให้วงการก่อสร้างไทย ผมใช้คำว่าตกต่ำนะครับเราตกต่ำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องพวกนี้ซึ่งเกิดขึ้น เพราะว่าช่างเราไม่ใช่ช่างนะครับช่างเราเป็น มนุษย์คนหนึ่งซึ่งเพียงแค่มาทำก่อสร้างนะครับแต่ขาด จิตวิญญาณที่จะเป็นมีความเป็นช่างนะครับทำไงก็ได้ให้ประหยัดเวลาประหยัดแรงประหยัดพลังงานตัวเองที่สุดกำไรสูงสุด เราก็จะเจอปัญหาช่างห่วยช่างไม่ได้เรื่องแล้วก็ช่างไม่มีความรู้เยอะมากมาย ก็ลองไปคุยกับช่างดูนะครับรับรองว่าเขาเถียงคุณหัวชนฝาเลยว่าระบบนี้ดี นะครับเพราะว่าเขาทำอย่างอื่นไม่เป็นนะครับเขาไม่เคยกลับไปใช้ตัวคิ้วนะครับเพราะทำไม่เป็นนะครับ ก็เป็นปัญหาโลกแตกอันนี้แก้ยากนะครับก็ วันนี้เรื่องซีเรียสนิดนึงนะครับจริงๆเรื่องประตูหน้าต่างมีเรื่องเล่าเยอะมากนะครับอย่างเช่น ช่างไทยไม่เคยขันสกรูแต่ใช้ตอกเอา ซึ่งเรื่องนี้ ผมเคยโยน ประเด็นนี้ลงไปตั้งแต่ในตอนที่ เว็บของสมาคมสถาปนิกสยามเป็นเว็บเปิดนะครับเป็นเว็บที่ มีกระทู้อะไรอย่างเงี้ยผมโดนผู้รับเหมาด่าเละว่า พูดอะไรใครเขาทำกันไม่มีใครเขาทำกันหรอกที่ผมพูดมันเวอร์วิชาการเกินไป ใครๆก็ทำอย่างนี้นะครับไม่เห็นมีปัญหาเลย บ้านผมเป็นตัวอย่างครับบานประตูตกบานหน้าต่างตก นะครับเพราะความชุ่ยนะครับของช่าง นะครับก็ ฝากไว้นะครับพวกเราต้องช่วยกันนะครับทำให้พัฒนา วงการก่อสร้างให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้วงการอื่นก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆช่างเขานะครับเขาอะไรนะขาดไม่สามารถสร้าง ความเชื่อมั่นนะครับอย่างน้อยเราเป็นสถาปนิกนะครับเราอยู่ในวงการก่อสร้างเราจะทำให้วงการก่อสร้าง สังคมเชื่อมั่นเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนอื่นเขาจะทำตัว เหลวแหลกไปเรื่อยๆก็เรื่องเขาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็จะช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ